In the war of football, we may be faced with defeat.
ที่ของคุณ ทุกอย่างอยู่ที่ใจคุณ
But if we never surrender,
ทุกคนช่วยกันครับ วันนี้ไม่ต่างอะไรกันครับ วันนี้เป็นสงครามครับ สงครามในบ้านเรา ไม่ใช่เราแก้วจากบ้านเราได้
miracles can happen. Nothing is impossible.
นิ่ง ๆ เข้าไปนะครับ เขาพลาดทีเดียวเสร็จเราแน่นอน
United, we are one.
สโมสรฟุตบอลในศึกโตโยต้าไทยลีกนะครับทั้งหมดจำนวน สิบเจ็ด ทีมจาก สิบแปด ทีม ได้ลงมติให้ยุติการแข่งขันฟุตบอลในฤดูกาลนี้ นั่นก็คือฤดูกาล สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
นะครับปีนี้ก็ จบ จบอย่าง กระทันหันที่ทุกคน ไม่ได้ expect ว่าจะจบอย่างนี้ ตารางเราคงเปลี่ยนแน่นอนนะครับ ตารางเปลี่ยนแน่นอน ก็สามเกม ไม่มีแน่นอน แต่ทีมเราจริงๆไม่แพ้ใคร
The war is not over. Together we stand.